สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาทำงานช่างกันอีกแล้วนะครับ นี่ เครื่องตัดหญ้าเนี่ยผมล้างเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูครับดูบรรยากาศผมล้างครับนี่ครับ ล้างให้สะอาดเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาดูความบังเอิญหรือว่าความโชคดีอะไรของผมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนี่ผมก็กางร่มนะครับมันก็อยู่ในร่มเหมือนกันครับพอดีว่า พายุมันเข้าให้นี่ฝนมันก็สาดถ้าผมเข้างานช่างเมื่อไหร่นะครับ ตอนเย็นเนี่ยฝนตกทุกทีนะก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆเนี่ย นาฬิกาตอนนั้นก็สี่โมงเย็นแต่สี่โมงเย็นแล้วครับอีกห้านาทีครับ ฝนเข้าทุกทีนะวันนี้ผมวางแผนใหม่ครับ เอาร่มมากางด้วยครับเผื่อลมมันตีเข้ามามันจะได้ไม่สาดใส่เรานะครับ เราจะไปทำข้างในมันก็มืดนะเพื่อนนั่นก็ต้องนี่ต้องใช้ แสงไฟช่วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเอาไฟฉายด้วยนะครับเพื่อนๆก็เล่าสู่กันฟังกันฟังครับ ทำงานช่างเมื่อไหร่ฝนตกทุกที่เพื่อนเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะหยุดสักครู่นะแต่ก็ยังตกปล่อยๆนะครับเพื่อนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ